แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงหลักการของระบบ Shop and Pay ที่อยู่บน Platfrom หรือแอปพลิเคชัน ITS ของบริษัท Top Up Tourist เพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายขึ้น ขอให้ท่านนึกถึงตลาดนัดไว้ก่อนนะครับ เพราะระบบ Shop and Pay ก็เสมือนกับการนำร้านค้าในตลาดนัด มาวางไว้บน Platfrom หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า Marketplace ตัวอย่างของ Marketplace ที่เราท่านๆรู้จักกันดี ได้แก่ Platfrom Shopee Lazada Alibaba Amazon Platfrom เหล่านี้ให้โหลดใช้ได้ฟรีครับ แต่เราเป็นได้เพียงผู้เข้าไปใช้บริการ ไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ และไม่ได้รับส่วนแบ่งรายได้แต่อย่างใด ย้อนกลับมาพูดถึงตลาดนัด ในตลาดนัดจะต้องมีผู้จัดหรือเจ้าของตลาดนัด เป็นผู้เก็บค่าเช่าแผงที่ตั้งร้านค้า จากพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาขายในตลาด ราคาค่าเช่าขึ้นอยู่กับขนาด และทำเลที่ตั้งของแผงนั้นๆ ถ้าอยู่ใกล้ปากทางเข้าตลาดที่มีคนเดินเยอะๆ ก็จะแพงหน่อยนะครับ ผมกำลังจะบอกกับทุกท่านว่าบริษัท Top Up Tourist เปรียบเสมือนเจ้าของตลาดนัด โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกนำสินค้ามาไว้ในระบบ Shop and Pay บน Platfrom ITS นั่นเอง ในสถานการณ์ปัจจุบันหลาย ๆ ท่านคงกำลังมองหารายได้เสริมอยู่ใช่ไหมครับ ผมมีคำถามว่าหากท่านไปขายของในตลาดนัด แล้วท่านชวนเพื่อนเข้าไปขายด้วย ถ้าเจ้าของตลาดนัดให้ค่าแนะนำคนมาเช่าแผงแก่ท่านจะดีไหมครับ หากท่านซื้อสินค้าในตลาดนัด แล้วเจ้าของตลาดนัดมีเงินเฉลี่ยคืนให้ท่านจะดีไหมครับ หากท่านชักชวนผู้คนไปซื้อของในตลาดนัด แล้วเจ้าของตลาดนัดมีส่วนแบ่งให้กับท่าน ท่านว่าดีไหมครับ และยิ่งไปกว่านั้น หากแม้แต่คนที่ท่านชักชวน ไปชวนคนอื่นต่ออีก ท่านก็ยังได้รับส่วนแบ่งด้วย แบบไม่มี limit หรือที่วัยรุ่นสมัยใหม่เรียกว่าทะลุเพดาน ท่านว่าจะดีไหมครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมถามถึง เป็นการตลาดแบบเก่าๆ ในระบบทุนนิยม จะไม่มีการแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับผู้ใดครับ ถ้าทุกท่านต้องการส่วนแบ่งจากเจ้าของตลาดนัด มาที่นี่ครับที่ Top Up Tourist ธุรกิจแห่งการแบ่งปัน ธุรกิจในยุคโลกาภิวัตน์เพราะเมื่อท่านได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ITS แล้ว เท่ากับท่านได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Top Up Tourist เลยทีเดียว เมื่อท่านไปแนะนำให้ผู้อื่นเข้ามาในระบบ Shop and Pay โดยซื้อลิขสิทธิ์ ITS จากท่าน บริษัทจะแบ่งค่าแนะนำให้ท่านถึง 20%ของค่าลิขสิทธิ์โดยประมาณในทันที และเมื่อท่านหรือคนที่ท่านชักชวน หรือแม้แต่คนที่ท่านชักชวน ไปชักชวนต่อๆกันไปเรื่อยๆทำการจับจ่ายใช้สอยในระบบ Shop and Pay หรือตลาดบน Platfrom ITS ของเรา ทุกการจับจ่ายใช้สอยจะมีคะแนนให้ท่าน เพื่อคำนวณเป็นโบนัสให้แก่ท่าน สรุปยอดตอนสิ้นเดือน และโบนัสจะถูกโอนเข้ากระเป๋า iBox ของท่าน ในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป แต่ในการจ่ายส่วนแบ่งให้กับท่าน บริษัทจะจ่ายตามลำดับการชักชวนต่อๆกันไป รวมตัวท่านถึง 9 ชั้นลึก เริ่มจากตัวท่านเป็นชั้นที่ 1 ท่านชวนคนมา 10 คน ภาษาธุรกิจเรียกว่าชั้นลูก นับเป็นชั้นที่ 2 และชั้นลูกไปชวนคนอีกคนละ 10 คน เรียกว่าชั้นหลาน และลงไปเรื่อยๆ คือ เหลน โหลน หรือ ร่ำรวย โลดจะมีสมาชิกรวมถึง 100 ล้านรหัสเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ท่านจะได้รับส่วนแบ่งจากการจับจ่ายใช้สอยของพวกเขาทั้งหมดเลยนะครับ นี่เพียงสมมุติว่าชวนคนแค่คนละ10 คนเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของทุกท่าน ที่จะสร้างเครือข่ายของท่านเอง ย่อมมีมากกว่านี้แน่นอน หากทุกท่านมองเห็นโอกาสและลงมือทำและจะขอบอกว่าสินค้าในระบบ Shop and Pay ของเรา แบ่งเป็นหมวดหมู่ร้านค้าสินค้าและบริการ ไว้อย่างครบครันแบบที่เรียกว่ามีกันตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยทีเดียว โดยสินค้าและบริการของเราจะเน้นสินค้าคุณภาพจากผู้ผลิตโดยตรง ดังนั้นขอให้มั่นใจได้ว่าทุกท่านจะได้ใช้ของดี ในราคาต้นทุน แถมยังมีรายได้กลับคืนมาอีกด้วยครับ นี่ครับประกันทุกรูปแบบก็มีนะครับ โดยโค้ชพี่เต้ก๋วยจับอร่อยๆจากเจ๊แอนอุบล ข้าวซ้อมมือจากโค้ชดวงใจเสนงาม หมอดูของเราก็มีนะครับ จากปู่คงอิน ไอ้ยะรถพุ่มพวงก็มาด้วย อะไรจะสุดยอดขนาดนี้แว่วๆมาว่าพี่แหม่มของเราจะนำเซรั่มถนอมดวงตา และอาหารบำรุงข้อเข่าเข้ามาในระบบ ให้พวกเราได้ใช้กันในไม่ช้านี้นะครับ สินค้ายอดฮิตคือโปรมือถือระดับ VIP โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นตลอด 24 ชั่วโมง เน็ตแรงสุดไม่ลด speed เหมาจ่ายเพียงปีละ 2,090 บาท หรือเฉลี่ยเพียงเดือนละ 175 บาท เห็นไหมครับว่าท่านไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย ด้วยการเปลี่ยนการใช้การซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันเลย จึงเป็นที่มาของคำว่าเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ หรือเปลี่ยนรายจ่ายประจำให้เป็นรายได้นั่นเอง ที่ผมกล่าวมาข้างต้น เป็นเพียงหลักการของระบบ Shop and Pay ซึ่งเป็นเพียงรายได้ในช่องทางที่ 3 จากแผนรายได้ทั้งหมดของบริษัท Top Up Tourist เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม ขอให้ท่านสอบถามจากผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านได้เลยครับ สวัสดีครับ
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน อยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ คนเป็นคนยอมปะปนด้วยชั่ว ดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวย มีความรักเป็นเรื่องราวอันสด สวย